เลยตักเลย พอจะได้กินข้าวกับตะวันก็กึ่งฟ้าแล้ว ย้อนหมกจิ้นหมูเนี่ยนะ ไม่มีอะไรมาก
จะไข่อย่าเกลือเนี่ย
แม่จะทำอย่างก็
มก
หมกหมู มีมีหมู เนื้อหมู ใส่อย่างพ่อง
จุบจะไข่อย่าเกลือนะ
เกลือ ตุกเกลือจุบจะไคร้
จุบหอมหน่อย
เกลือหอมจะไคร้ มีเลือดด้วยเหรอ
อืม
มีเลือดด้วยเหรอ
อืม เลือดมัน
ใส่เลือดด้วยอีก
มันเละนี่
หมกหมูเป็นชิ้นๆ สีตอนนี้จะไม่สวยนะคะ อยู่กรุงเทพมกบ่ได้อันนี้
มีต่อ
บ่มีตอง
มีทาง
บ่มีถ่าน ถูกต้อง มันต้องไฟอ่อนๆก็ ค่อยๆ ตั้งไฟให้มันสุกไปเรื่อยๆ ใช้เวลาหน่อย กทมทำไม่ได้ แต่ว่าชอบมากเมนูนี้หอม หอมใบตอง ใบตองได้มาแล้วก็เปิ่นก็จะแอนไฟเหี่ยก่อนให้มันยม แปลน้ำด้วย เอาน้ำใส่ไปหน่อยหนึ่ง ห่อกี่จานแม่
หลับนะไป
ต้องห่อหลายๆชั้นเหรอ แม่มีตองตัวอี้เองเหรอ
เป็นหยังผมมีตัวนี้ จังนี่
มัดจุ่มเอา
มัน
ชั้นที่สองแล้วก็ชั้นที่สาม แล้วก็ชั้นที่สี่ ทำตูดหนาๆมันก็ ชั้นที่ สี่ จันที่ห้าแล้วก็จันที่หก อือหือ ต้องใช้ใบตองเยอะๆ วันนี้อำเภอเปิดบ่น้อ
ที่ไหน นั่ง
เจ้าเจ้าว่าเปิดวะ น้าน้อยเปิด น้าหมื่นก็ต้องเปิดเด้
ได้มาหรอก
แล้วก็รอไว้ก่อน บ่ต้องฟื้น บ่ต้องหยังสักอย่าง
อืม สุก
แม่จะฮู้ได้จะได้ว่าสุก เวลาเหรอ ประมาณกี่นาที
โอ้ งงก็แล้วกัน
เป็นชั่วโมง เพราะว่าใช้ไฟอ่อนเนาะ อีกหนึ่งชั่วโมงมาดูกัน ไหนอะโรงเรียนอะ ยังกินแรงปะไม่ เอ๊ะกินง่ายกันเนาะ ยังกินง่ายไม่ใช่กินแรง เฮ้อวันนี้โรงเรียนเปิดแล้วอี ผ่านไปหนึ่ง ชั่วยาม ทำไม เอาขี้เต่าต่อไฟใส่เข้าไป แล้วก็ก่อยมกเข็ม กลิ่นหอมมาแล้วค่ะ รสชาติมันก็จะเค็มๆ มีมันมันหมู โอ้ยแตกไฟ ตกใจ อ้าว เทพอเลย หอมโซะหอมโสดแล้ว
ชุกน้อง
จัก <laughs>
ชุกแล้วกัน
เดี๋ยวพอกา ไหนดูสิ สุกหรือยัง
ชุกกูนี่
ไม่สุกตายังบ่สุกเตื้อ หันก่อนนี่ ยังแดงอยู่ ห่อกลับเข้าไปในสภาพเดิมแล้วก็เอาไปหมกต่อค่ะ นั่นหันก่อนยังบ่สุกเตื้อเลย ยังแดงอยู่
ไม่ได้ชุกมัน
ฮะ
ตอนผม
มาทอน <laughs> กึ่งวันกึ่งตอนหน่อยกว่าจะสุก เอาตองมาเติมเห็น
อ๋อ
เนาะ ยังไม่สุกนะคะท่านผู้ชมห่อกลับเข้าไปใหม่ค่ะ
ข้างนอกมันไหม้หมดละ
แม่เอาตองแฮมซิบจัน
ได้กัน
ไม่หมดแล้วต้องเอาตองใหม่นะคะ แฮม ห้าหกจันบนออกกว่าจะสุก
นี่จะเป็นอย่างนั้นแล้ว
โอ้ฟังเตียกะเดี๋ยวเอามาซ่อนใหม่ เพิ่มใบตองไปแฮมสามจัน จากดี ไปแล้วสิบจัน อย่าง
ชุกละ
ล่ำซุกเหลี่ยซุกกันนะเนาะ
อืม
ก็แม่เอาเลือดใส่ค่ะมันก็เลยเป็นเจ้านี่
ก็นั่นนักอ่ะ เลือดจะได้นี้
อ้าวตักเลย ตักเลยตักเลย พอจะได้กินข้าวกับตะวันก็กึ่งฟ้าแล้ว ย้อนมก จิ้นหมูเนี่ยนะ หอมได้หอมเนาะหอมโชหอมโชด
ไปกินนี่
กินตรงนี้นะคะ
หืม
นี่อะไรกัน
กินนี่ละ
แจ้งแล้วดู
จีมีแดดละ ตึงมีละแดด
อืม
เอาไว้ตรงม่องนั่นแหละ
อ่ะ จานนะ
บ่ต้องจานแหละ ยื้อเอา
พริกพริกพริก ได้มาถึงหัวถึง
ไม่เผ็ดโอเคแล้วอร่อย
หืม
หอมแล้ว
โอเคแก่
อืมอืมอืม ควันจุ้งจุ้ง